ครับก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ช่วงที่สามกันแล้วนะครับ ทุกคนก็ อย่างที่ผมได้พูดไปตอนต้นนะครับว่า เราจะพาเด็กใหม่สองคนนี้นะครับ มาสัมภาษณ์นะครับ กับคำถามจากทางบ้านนะครับว่า มีใครจะถามเขามาบ้าง อ่ะมาเลย นี่นะครับคือ สองคนนะครับอ๋อหายใจไม่ออกแป๊บนึง <laughs> นะครับคือ สองคนที่เพิ่งเข้า Rookie Thailand มาใหม่นะครับอ่ะแนะนำตัวหน่อยครับอ่ะ เอาเอาพี่ก่อนแล้วกันนะ
ครับตู้เซฟครับกิตวัฒน์สุวรรณิชครับ
อ่า
ครับเจฟนะครับณัฐเดชปิติตานันท์ครับ
ครับก็ทีเนี้ยทุกคนจะสงสัยว่าเฮ้ยแนะนำตัวแค่นี้แบบมันไม่ได้เขาไม่รู้อะไรเยอะอ่ะผมจะพูดแล้วพี่ก็ตอบคำถามอ่ะ
อ่ะมา
ตอนนี้พี่เรียนอยู่ที่ไหนฮะ
จบแล้วจบจากคณะวิทยาวิทยาศาสตร์ครับที่จุฬา
เยโดอ่ะคนนี้
อยู่มอกรุงเทพปีสี่ครับคณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
เยโดโดโด <laughs> นะครับก็ ทีเนี้ยเราจะมาพูดถึงว่า ความเป็นมาดีกว่าว่า ความเป็นมาทำไมถึงแบบได้เข้า Rookie Thailand มายังไงมายังไงแบบมีใครไปเตะป่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เดินมาครับ
เออ
เดินเดินเข้ามาในลูกี้แหละ
อืมเดินเข้ามาเหมือนกันฮะ
เอา
อ่ะโอเค เหมือนเหมือนเหมือนน่าจะแบบไม่อยากให้สัมภาษณ์นะ วันนี้เขาอยากให้ผมสัมภาษณ์ยังไงไม่รู้นะ นะครับวันนี้เรามาทำอะไรมาบ้างคุณอ่ะ ลองเล่าให้ฟังหน่อยวันนี้เรามาทำอะไรมา
วันนี้ก็ตื่นเช้ามาครับแล้วก็แปรงฟันแล้วก็สักพักหนึ่งก็เตรียมตัวใส่เสื้อผ้าครับแล้วก็ออกจากบ้านมา
อ่าไลฟ์นี้ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับทุกคน
ไม่
วันนี้ครับก็ลงตัว skincare มาแล้วก็ <laughs> แล้วก็มาสตูครับ
เลอะเทอะแล้วเลอะเทอะแล้ว
คือผมตอนแรกคือแบบตอนแรกอะผมได้อันดับหนึ่งนะในความแบบไร้สาระในใน Rookie Thailand
เอา
แต่ผมได้คนที่แบบเต็งหนึ่งมา ผมรู้สึกว่าน่าได้เต็งหนึ่งอ่ะเรามาเข้าสู่ช่วงคำถามจากทางบ้านดีกว่าผมขอพื้นที่นิดนึงผม <laughs> โอเค อ่า มาทุกคนอยากถามสองคนนี้ว่าอะไรบ้าง นะเขาจะเขาจะส่งสติกเกอร์มาอ่ะ เซฮายหน่อย
สวัสดีครับ
อ่ะ
นี่มีมีมี
ตัวอะไรวะเนี่ย
มีปอยผมสีบอลเหมือนเจฟเลยนะ
<laughs> เฮ้ยเขาเป็นเอ้ย โมเมนต์
โม
ไม่ใช่
โมเมนต์นะฮะเนี่ย
เขาแปะให้
อันนี้ของจริงนะของจริง
โมเมนต์ อันนี้ของจริงนะครับอันอันนี้ของปลอมนะฮะ
ของปลอม
<laughs> นี่ใครมาครับทุกคนดูดิเขาเป็นโมเมนต์เขาแบบมาทำเหมือนกันไง อยากให้แบบเพราะ
บอสบอส
แบบเหมือนกันไงนะฮะ อยากอยากถามอะไรเอ่อกับพี่ๆสองคนนี้บ้างอ่ะ อยากถามอะไรอ่ะคุณผมว่าคุณผมว่าคุณมานั่งข้างๆกันดีกว่าเพราะว่าเขาเห็นหน้าผมจนเบื่อละคนในไลฟ์ อ่ะ
หรือว่าต้องเลื่อนลงครับ
มาเดี๋ยวผมอ่านเดี๋ยวผมอ่าน
ไม่มีคำถามเกิดขึ้น
คำถามมาแล้วนะครับอีโมจิรูปหัวใจครับนั่นคือคำถาม
อ๋อ
ไหนตอบสิ
อะไรอยู่วะเนี่ย
เป็นคำถามที่ยากมากเลยฮะ
อืม
เขาบอกว่าตู้เซฟน่ารักมากๆค่ะเอ้ยเราจะเล่าให้ฟังนะครับคือตอนที่สองคนนี้เข้ามาใหม่ๆนะครับแล้วมาเจอผมครั้งแรกก็คือเหมือนว่า ได้แบบร่วมงานครั้งแรกหรือว่าได้อยู่ด้วยกันครั้งแรกนะครับผมก็แบบเฮ้ยชื่ออะไรกันบ้างเงี้ยผมก็ถามไปชื่อชื่อเจฟ แล้วพี่เขาก็ตอบว่าชื่อเซฟแล้วแบบมันมันมันใกล้กันมากแล้วผมก็แบบใครเจฟใครเซฟวะแล้วแบบตอนแรกงงนะครับก็เลยแบบ ทีเนี้ยพี่เขาเลยบอกว่าพี่เขาจริงๆแล้วชื่อตู้เซฟนะครับ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่า เขาแบบชื่อใกล้เคียงกันแล้วเขาแบบไม่อยากให้เรียกแบบให้มันพลาดใช่ปะ
อ่า
เขาก็เลยพี่พี่ตู้เซฟก็เลยบอกว่าให้ให้เรียกเขาว่าตู้
อืมไม่คือแต่คือปกติในชีวิตประจำวันน่ะเพื่อนๆจะเรียกว่าไอ้ตู้หรือพี่ตู้น้องตู้อยู่แล้วไงก็เลยอ่ะทุกคนเรียกเลยว่าตู้
ไอ้ตู้นี่แบบ
ไอ้ตู้อีตู้ อะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาปกติถ้าแทนแทนตัวเองก็จะเรียกตัวเองว่าเซฟ
อ๋อ
แต่ว่าคนอื่นเรียกตู้ก็ก็ก็เข้าใจ
อืมเรียกตู้นะครับทุกคนนะครับต่อจากนี้นะครับอย่าเรียกพี่เซฟนะเรียกพี่ตู้นะฮะ
พี่ตู้ ใช่
เขาถามว่าอะไร ไอ้บ้าเอ้ยถามพี่สองคนนี้ไม่ให้ถามผม ผมเป็นมาถามพิธีกรอะไรแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว สี่พันสองร้อยคนเนี่ยแบบเดี๋ยวกดปิดไลฟ์เลยนะถ้าไม่ถามเนี่ยอย่านะอย่าอย่าให้ต้องใช้แบบไม้พยุงนะ
ไม่มีคนถามว่าพี่ตู้เซฟเกิดวันที่เท่าไหร่ สิบสองพฤษภาคมครับปีสี่สิบตอนนี้อายุยี่สิบสาม
โหสี่ศูนย์เลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
อืมได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่แปลได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้ ถ้ามีถ้ามีคำไหนมาติดติดอยู่คือไม่ได้
ทำไมถึงจะไม่ได้
นะครับอ่ะ แล้วทีนี้อ่ะ
พี่ตู่
พี่พี่
โอ้ยโอ้ย
ตู่ทอน
กูโดนแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตู่ตู่ทอนตู่ทอนตู่ทอน
กูโดนแล้ว
นะครับเบื้องตอนนี้เบื้องหลังคือคำคำหัวโยกหมดแล้วนะ
พี่ตู่
อ่ะเขาถามว่าอะไรอ่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่ก็เขาบอกไปแล้วไงตอนต้นไลฟ์น่ะไหนไม่ดูไงอ่ะพูดใหม่รอเล่น
ยี่สิบสามยี่สิบสามครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ตอนนี้ยังไม่ค่อยเจอคำถามโผล่มาเลยนะฮะ
ใช่ครับเจอแต่อิโมจิรูปหัวใจครับไม่รู้ทำไมนะ
อะไรคือได้อยู่เขาถามอะไรคือได้อยู่คะ
ก็ได้อยู่ไง <laughs> ได้อยู่ก็คือ
เหมือนแบบว่าผมผมเนี้ยก็ได้อยู่นะ
เหมือนกับ เออเหมือนเหมือนเหมือนแบบเหมือน
ได้อยู่เออ
เพราะว่าอะไร
กับว่าเหมือนกับว่ามันเริ่มต้นมาจากแบบเฮ้ยอันนี้อันนี้มันแบบสวยปะได้ได้ได้อะไรแบบนี้ได้แต่แบบถ้าถ้ามีคำว่าอยู่อยู่ข้างหลังก็คือแบบ
ไม่ได้
อ่ะไม่ได้แล้วต้องเริ่มใหม่อ่ะเอาใหม่
อ่าได้อยู่ได้อยู่
เอ่อ ทุกคนครับถามมาเถอะครับอ๋อเขาถามในนี้ เขาถามในนี้
อ๋อมีคำถามอยู่ในนี้ด้วย
สองคนนี้มี something กันหรือเปล่าคะมีแน่นอนฮะจังหวะนี้ มันแล้วมันเลื่อนยังไงอะ
ต้องปิดนะ
มันเลื่อนยังไงไม่มันมันมันสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้
ปิดยังไง กดกากบาทปะเราต้องถามใหม่ทำไม
เนี่ยปิด
อ่า เอาแบบคำถามแบบทางการหน่อยแล้วกัน คุณพี่ใช้น้ำหอมอะไรกันคะอ่ะ
เอ่อใช่ปะ
ปกติไม่ใช้ใช้ใช้เต่าเหยียบโลก
จำ
อะไรคือเต่าเหยียบโลกวะ What the fuck มันมาอะไรมันคือเต่าเหยียบโลก
มันแค่มันแค่ลูกกลิ้งแบบว่าดับกลิ่นเฉยๆอะ
มันไม่ใช่แป้งสีเหลืองๆหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่แบบชื่อผลิตภัณฑ์เหรอเต่าเหยียบโลก
สุดปัง ก็เป็นชื่อผลิตภัณฑ์ไงแต่ว่า
อ๋อชื่อผลิตภัณฑ์เหรอ
อืม
อืมแล้วแล้วของพี่ใช้อะไร
ใช้
ของพี่เซฟใช้อะไร
อีฟแซงครับขวดสีดำกับโจมาโลนฮะแต่ว่าจำอะไรมันเป็นรุ่น
เฮ้ยยิบแสง อยากอยาก แต่
limited ที่เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
อยากรู้ว่าหอมเปล่า
อยากรู้
ดมดิดมดิ เฮ้ย โมเมนต์ โมเมนต์ อ่ะต่อ
กับตันกับตัน
เอาละครับทุกคนเรือไม่ต้องพายครับติดเครื่องยนต์เทอร์โบไปแล้ว นะฮะ ขอ ไอ จี พี่เซฟแล้วก็พี่เจฟหน่อยค่ะ
ตู้เซฟครับ T แล้วก็ O สามตัวแล้วก็ S A F E ครับ
ณเดชน์ครับ N A T H A D E J ครับ
อ่าไหนไหนพี่ลองพิมพ์ใส่ในนี้ดิอ่าพิมพ์ใส่ ปั๊บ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 แอนเอาเอาโอ้
โอ้โห
พี่ใหม่พี่ใหม่พี่ใหม่
พิมพ์ไม่
มือมือไวยังนายอ่ะ
พิมพ์ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้
อ่าแล้วก็ใส่สัญลักษณ์แอน
โอ
อ่าสัญลักษณ์แอน
โอ โอสามตัวเลยเหรอ
ใช่ไหน
นี่นี่นี่อีกอันหนึ่ง
N พิมพ์ N ไม่ได้หรอ
เอาไม่ใช่
เอา
นี่ลูกน้ำ
นี่นี่ นี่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 อ่า
นี่อะอะไรนะ
นะเดชน์ N A T H A D E J
แค่นี้เหรอ
เย็บใช่แล้วก็โพสต์ปั๊บแล้วก็ปักหมุดนะฮะทุกคน
เออ
นี่นะครับไปสามารถไปติดตาม ไอ จี ของพี่เขาสองคนนี้ได้นะฮะ อ่า คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรกันคะ คำถามนี้
เสียงมาแล้วนะ
ชลบุรีครับ
กรุงเทพครับ
อ่ะพอพูดถึง พอพูดถึงแบบที่บ้านก็แบบมันต้องมีเรื่องเล่ามา คือแบบ ลองพูดอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับบ้านเกิดตัวเองที่แบบเป็นจุดขาย
ยากอะเอากรุงเทพก่อนเลยปะ
อ๋อ
อะไรเป็นจุดครับ
กรุงเทพเหรอ
เอาอะไรแบบใกล้ๆบ้านก็ได้ใกล้ๆบ้าน
อะไรอ่ะ ตลาดแล้วกันตลาด
ตลาดอะไร
ตลาดเลียบด่วน
อ่าตลาดเลียบด่วน
วิ่งควาย
เรื่องควายคืออะไร
ไม่คำขวัญชลบุรีนะครับคือทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจักสานดีประเพณีวิ่งควายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอวิ่งควายกันเท่าไหร่แล้วว่าน่าจะรู้จักกันแค่แบบข้าวหลาม
อ้อ
อ๋อแต่ว่ามีอาหารที่เขาเรียกว่าเป็นอาหาร
อ๋อ
traditional ของชลบุรีนะครับเรียกว่าแจงลอนแจงลอนมันคือแบบที่มันเป็นเสียบไม้อะเป็นทอดมันแล้วมามาปั้นเป็นเม็ดเม็ดสามอันแล้วก็เอามาปิ้งอะ
อืม
ทอดมันปิ้ง
เหมือนลูกชิ้นนะใช่ไหมคล้ายๆลูกชิ้น
ทอดมัน
นี่ไง
เอาแต่แบบคล้ายๆลูกชิ้นแต่เราไม่คล้ายลูกชิ้น
คล้ายก็คล้ายก็ได้
แต่ว่าผมผมผมรู้สึกว่าต้องแบบต้องไปติวสองคนนี้ใหม่แหละอ่าลองคุณลองถามดิ ผมมีอะไรดีในจังหวัดผม
อ่ะ ที่ขอนแก่นมีอะไรดีบ้างครับ
อืม
อ๋อผมไม่ใช่คนขอนแก่นนะ <laughs> อ่ะคุณคุณถามผมว่าที่บ้าน
อ่าจังหวัดอ่ะที่บ้านคุณอะมีอะไรดีบ้าง
น่ะน่ะเออมีอะไรดีนะเนี่ยคุณต้องตอบอย่างนี้มีผมฮะ น่ะ เนี่ยต้องต้องหัดติวเข้มแล้วผมต้องติวเข้ม
ไม่ก็เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรต้องอะไรใกล้ๆบ้านก็เลยแบบ
อ่ะ พี่พี่เลี้ยงสัตว์กันไหมคะ อ่าอ่ะมีตอนนี้เลี้ยงพี่เลี้ยงแบบพวกสัตว์อะไรอยู่ปะ
มีแมวครับเป็นแมวจรแต่ว่าเอามาเลี้ยงไว้ที่บ้านสองตัว
เออ อ๋อ หนูก็ชอบแมวนะคะ
เฮ้ย
เลี้ยงหมาครับหมาชื่อชอปเปอร์มีไอจีด้วยนะ
เย้ขายหมาแล้วตอนนี้ <laughs> จะไปติดตามกันได้นะครับเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาได้ไงเนี่ยอ่ะมาได้ไงเนี่ยคนนี้มาได้ไงอ่ะ
สวัสดีครับ
นั่งด้วยกันเลยอ่ะ อ่ะนั่งด้วยกัน ทีนี้ ทีนี้อ่ะอ่ะ
มาล่มครับ
โอเค โอเค อ้าวเหรออ่ะ ทำไมผมต้องมาทุกข์ทรมานกับทุกคนด้วยนะฮะเนี่ย นะครับอ่ะทีนี้ อ่ะพอดีเลย อันนี้หมาชื่อชอปเปอร์อันนี้มีแมวปะ อันนี้อันนี้เลี้ยงสัตว์ปะ
ไม่เลี้ยงเลยครับผมอยู่คอนโดครับเลยไม่มีโอกาสได้เลี้ยงเลย
อ๋อ อ่ะ ก่อนที่เอยตอนแรกเข้ามาก็คือถามสัตว์เลยนะบ้าบออ่ะแนะนำตัวเองหน่อยเผื่อใครแบบเขายังไม่รู้จักกัน
สวัสดีครับผมเอ็มนะครับธีรวิทย์อรัตนาเลิศนะครับอยู่พาณิชยสารการบัญชีจุฬาลงกรณ์ครับผม
แย่เต็ม
ไอจี
ไอ จี เอ็ม เอ็ม พี อาร์ ดับเบิลยู ที นะครับ
M M P R W T นะฮะ อะอะไรนะพี่ อ๋อถามถาม
ถามถามเลย
ถามฮะ เดี๋ยวเอาคำถามก่อนดีขอกดคำถามก่อนดี เจอกันอ่ะคือคืออ่ะถามก่อนว่าสองคนนี้เคยเจอกันมาก่อนไหมหรือว่ารู้จักกันมาก่อนไหมก่อนที่แบบจะมาเจอกันในค่าย
ไม่รู้จักกันมาก่อน
อ่ะแล้วแบบเจอกันครั้งแรกคือยังไงเราลองเล่าประสบการณ์เจอกันครั้งแรกคือที่ไหนยังไง
เจออ่ะพูด
เจอกันครั้งแรกในใจฮะเย้เด้อมันเกิดอะไร
เจอ ถ่ายงานแล้วแล้วพี่ตู้เป็นคนทักทักผมมาก่อนนะก็เลยชวนคุยกัน
กับหัวใจ อืมแบบ แล้วแล้วแบบเจอกันครั้งแรกแบบเจอหน้ากันจริงๆอ่ะแบบครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ชอบ
เฮ้ย
เราเล่น
แต่ว่าแต่ว่าในครั้งแรกคือพี่ตู้เป็นคนทักผมก่อนเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่อย่างเงี้ยท้าไปจีบไงท้าไปจีบไงอ่ะทีนี้ผมจะเล่าไอ้ผมจะถามคุณนะคุณเอ็ม
เหงา
ครับผม
ว่า ด้วยความที่ว่าคุณอ่ะไม่เคยแบบไม่ค่อยได้มาเจอทุกคนอยู่แล้วใช่ปะอ่ะเจอเจอกันเจอสองคนนี้ครั้งแรกคิดว่าเขาเป็นคนยังไง
ก็ ดูจากตอนแรกที่เจอกันก็น่าจะเป็นคนขี้เล่นนะครับ
ใครใครเป็นคนขี้เล่นใครเป็นคนขี้เล่น
อืมน่าจะเป็นพี่เจฟนะครับพี่เจฟน่าจะขี้เล่นแต่ว่าพี่ตู้ก็เคยเห็นหน้ากันอยู่แล้วครับเพราะเพราะว่าอยู่จุฬาเหมือนกันครับผม
อ่า อ่า อืม
สุดปัง
อืม นะครับ ส่วนผมนั้นนะฮะ ไม่เคยเห็นใครนะฮะในสายตาเพราะผมเห็นพวกคุณคนเดียว
โอ้โห
เยโดเดี๋ยวติวเข้มป่ะติวเข้มป่ะ
เข้มเข้มเข้ม
<laughs> อ่ะลองกดต่อมีอะไรอีกอ่ะ อ่ะอันนี้ก็ได้ พี่พี่ชอบแต่งตัวแนวไหนกันคะอ่ะอันนี้ everyday look คือเป็นยังไง
Everyday Look เป็นเป็นยังไงดีอะ
เป็นมินิมอลเสื้อยืดแต่งเต็มอะไรอย่างเงี้ย
เออถือว่าเป็นเป็นมินิมอลแล้วกันนะครับชอบใส่กางเกงสีดำแล้วก็ เสื้อยืดครับ
อืม
เป็นแบบอ่า สบายๆแล้วกันเป็นกางเกงเปิดกระบอกสีดำแล้วก็เสื้อยืดทุกสี
ผมก็ชิวๆนะครับ ก็เสื้อยืดแล้วก็กางเกงยีนครับผม
ส่วนผมนะครับไม่ใส่นะฮะสบายสุด อ่า อีกอีกหนึ่งคำถามแล้วกันก่อนที่เราจะไปนะฮะเพราะว่าเราต้องมีไปถ่ายงานต่อนะครับทุกคนค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้านะฮะ อ่ะถ้าให้เลือกได้อยากเป็นใคร อยากได้อยากได้ใครเอาเอาแบบเป็นแฟนดีกว่าอะถ้าเลือกได้หนึ่งคนใน Rookie Thailand พี่อยากเป็นแฟนใคร
เอ็มเอ็มก่อน
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะอ่ะเอ็มก่อนอ่ะ
ก็คงเป็นพี่บีเวอร์แหละครับ เพราะว่าพี่บีเวอร์ก็รู้จักกันมานานแล้วครับ ก็เป็นคนสนิทใจครับผม
อ่าคนสนิทใจ เลือกใครเลือกใครเลือกใคร
เอาเป็นพี่ตู้เซรั่นครับ
โอเค
เฮ้ย
ว่าไปแล้ว
moment
ติวเข้มติวเข้ม
moment moment อีกแล้ว ทุกคนฮะ moment
โทรศัพท์ร่วงเลยอะ
เฮ้ยเขินจะโทรศัพท์ร่วงเลยอ่ะ
เออเขินนะ
อ่ะทำไมถึงทำไมถึงอยากเป็นแฟนพี่ตู้เซฟ
เพราะว่าพี่ตู้เขาเป็นคนชวนคุยคนแรก
เหตุผลนี้แหละ
อ๋อเป็นแบบ first impression เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ first impression first person
First impression
เออเออ
เออเป็น
เจฟฟี่ก็ได้เจฟฟี่ก็ได้
เอ้ย moment
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไปเอ็มกลับกลับปะ
จริง จริง
เรือติดเทอร์โบเนี่ยตี อ่ะทำไมถึงแบบเลือกเหตุผลเดียวกันเหรอแบบ
ไม่นะใช่เพราะว่าวันนั้นที่มาถ่ายงานวันแรกคุยกับเจฟฟี่อยู่คนเดียวเลยไม่มีใครแบบอ๋ออ๋อมีมีมีพร้อมมีพร้อม
โอเคครับทุกคนทุกคนปิดไลน์ก็ได้ครับเขามองมา
อ๋อขอโทษ
ก็ผมแบบผมเป็นอากาศเขาแบบไม่ก็คือแบบคือพี่เข้าใจว่าแบบคือความรักมันพอความรักมันเข้าตามันก็แบบคือทุกคนเคยได้ยินป่ะครับว่าความรักทำให้คนตาบอดเนี่ยเห็นป่ะความรักแบบทำให้พี่ตู้เซฟตาบอดครับแต่แต่ผมมาตาบอดข้างเดียวฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่
เพราะว่ารักเขาข้างเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพวกผมจะไปถ่ายอ่าถ่ายงานกันต่อนะครับก็ อ่ะทุกคน ครับ ทุกคนต้องแบบ มีแบบ มีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีงานอะไรที่แบบสามารถ ฝากฝากได้ปะเขาเรียกว่าอะไร ฝากผลงานนิดหน่อยที่แบบ ฮะ อะไรนะ อ่าโอเคครับงั้นก็ฝาก เขาเริ่มเรียกแล้วงั้นก็ฝาก เซฮายหน่อยสิเซฮายหน่อย
ฮาย
เออ นะครับแนะนำตัวนะ
สวัสดีครับชื่อฟองนะครับทุกคน
อ้าว
อ่ะง่ายจัง
นั่นแหละตามนั้นแหละ
เรียนตอนนี้เรียนอยู่ไหนเรียนอยู่ไหนครับ
เรียนอยู่เกษตรศาสตร์ศรีราชาครับ
โอเคครับก็อ่ะพี่ฟ้องฝากเลย
ฝากว่า
ฝากผลงานฝากผลงานทั้งหมดของพวกเรา
ก็
ไม่มีหรอกเห็นปะ
รอติดตามผลงานของพวกเรา Rookie Thailand ด้วยนะครับ
ที่
ที่ ไอ จี Rookie Thailand นี่เลยครับ
อ่า Facebook ไม่มีเหรอ
Facebook Fanpage ครับก็
<laughs>
Rookie Thailand ใช่ไหม Rookie Thailand ด้วยนะครับ
อ่าแล้วทวิตเตอร์ไปไหนอ่ะ
Twitter ก็เหมือนกันครับชื่อเดียวกันครับ
โอเคครับก็ มีผลงานอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะครับก็ จะเป็นใครนั้นหรือว่างานอะไรนั้นก็สามารถดูได้ที่ Rookie Thailand ครับพวกเราจะอัปเดตตารางงานให้ทุกคนได้รับชมรับดูรับติดตามตลอดเวลาครับแล้วก็สำหรับคนที่ ชอบสงสัยนะครับว่าที่เขาจะชอบบอกว่าเอ้ย เด็กในค่ายมีแบบตั้งเยอะแต่แบบ ทำไมไม่ทำอะไรหรือว่าแบบไม่มีคอนเทนต์ไม่มีรายการอะไรกันบ้างนะครับผมอยากจะบอกทุกคนไว้นะครับว่า คุณรอดูได้เลย นะครับมีเยอะมากนะครับจนทุกคนไม่สามารถดูได้ในปีเดียวจบนะครับผมบอกเลยนะครับเพราะว่าปีหนึ่งเราอัพแค่คลิปเดียวนะ <laughs> แล้วก็ต้องไปดูอีกปีหน้านะครับทุกคนก็มีเยอะมากนะครับแน่นอนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเซอร์ไพรส์มากครับเป็นเซอร์ไพรส์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในเร็วๆนี้นะครับทุกคนทุกคนอาจจะหัวใจวายตายได้แล้วก็อาจจะหายใจไม่ทั่วท้องได้เลยครับเพราะว่าเร็วๆนี้ครับเรามีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนได้แบบกรี๊ด กรี๊ดลั่นบ้านจะแบบกรี๊ดจนแม่ด่าได้เลยนะแบบแบบคือแบบลูกเป็นไรอะอะไรเงี้ยแม่แม่ต้องถามเลยนะครับทุกคนก็สามารถติดตามได้นะครับที่ Rookie Thailand นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันกับพวกเรานะครับ ผู้หนุ่ม Rookie Thailand yeah see ya bro อ่ะ
บ๊ายบาย